สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปีฉลูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซี คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรายปีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปีใหม่ปี 2564 ด้วยนะคะเนาะไม่รู้แหละว่าคุณจะเข้ามาดูช่วงไหน แต่คลิปนี้เป็นอิทธิพลแล้วก็เป็นพลังงานทั้งปีเลย 365 วันของปี 2564 นะคะ ผ่านพลังงานของไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ยิปซีนะ มาดูกันว่าเรื่องราวของคนที่เกิดปีฉลูจะเป็นเช่นไรนะคะ เนาะปีฉลู ในปี 64 นะคะ เวลาก็ผ่านไปไวมากนะคะ ชาวฉลูหมอโบเห็นว่าปี 63 ที่ผ่านมาดวงของคุณคือ มาติดชาร์ตอันดับหนึ่งเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีชีวิตพลิกผันนะคะ มันดีกว่าปี 62 นะคะ ปี 63 ของคุณเป็นปีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนพลิกชีวิตนะคะ เข้าสู่ความเจริญรุ่งเรือง รวมไปถึงปี 64 อีกหนึ่งปีที่จะเป็นปีทองของคุณด้วยนะ มาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรคุณนะคะ ในปี 64 นะ โอเค 9 เหรียญนะ 8 เหรียญ ว้าว อันนี้อะไรคะ Death ว้าว ตอง8มาเลยนะคะ 8 เหรียญ 8 ถ้วย ไม่ใช่ 8 เหรียญ 8 คทา โอ้โห การเงินนะคะ 10 เหรียญ Queen Knight of Wands แล้วก็ 10 เหรียญนะ 6 เหรียญค่ะ 9 คทา ขอเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ3ใบนะ เดี๋ยวโบขอเลื่อน พลังงานเรา พื้นที่ให้มันแมทกับการเปิดไพ่วันนี้จะเปิดไพ่อัดเยอะๆหน่อยนะคะ ปีฉลู ขอ3ใบนะคะ เสียงกระซิบ Surrender Achievement ว้าว ไพ่สวยค่ะ Sustenance เบอร์7 ไพ่ประจำตัวของคุณเป็น9เหรียญนะคะไพ่งดงามมากๆเลยในลักษณะของความรุ่งเรืองความปังของการเงินก็ยังดำเนินต่อไปต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองบางอย่างคุณอาจจะต้องยอมจำนนแต่มันเป็นปีที่คุณ achievement มากๆในลักษณะของความมั่งคั่งก็ยังไปรุ่งเรืองต่อไปนะคะแล้วก็การดูแลรักษา ศักยภาพของตัวเองนะคะในลักษณะของอะไรคะในลักษณะของความรุ่งเรืองความสำเร็จนะคะอย่าให้มัน เขาเรียกอะไรอย่าให้มันตก อย่าให้มันตกเขาเรียกอย่าให้มันตกเกณฑ์ลงมาแล้วกันอย่างเงี้ยแต่คุณหมอโบมองว่าคุณพัฒนาไปได้อย่างดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้เสร็จก่อนนะคะอีก3ใบคำแนะนำจากจักรวาล3ใบนะ Justice King of Pentacles 2เหรียญ เปิดไพ่ความรักเลยแล้วกัน ปีฉลู ก็คือปีวัวนั่นเองนะคะ Make the effort Chemistry Unrequited Love จะเปิดไพ่ยังไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเป็นคลิปรายปีเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ มาเริ่มกันที่ ชาวฉลูเป็นคนยังไงเอ่ย ปีฉลูนะคะจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์แน่นอนถ้าคุณรู้จักกับคนที่เกิดปีฉลูคุณจะรู้ดีว่าเขาเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณมีความจงรักภักดีนะคะต่อผู้มีพระคุณเสมอยึดมั่นในคุณธรรมมีความอดทนอดกลั้นนะคะแล้วก็รักสงบนะ แล้วก็ยึดมั่นกับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ นะคะบางครั้งเราอาจจะดูเป็นคนที่ดื้อดึงหรือว่ามีอีโก้สักนิดนึงนะคะแต่คือเราอาจจะเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีในตัวเองอะนะคะแล้วก็ ไม่ใส่ใจคำพูดหรือว่าคำวิจารณ์ของใครนั่นเป็นสิ่งที่ดีของคุณนะคะ คือเสมอต้นเสมอปลายแต่ก็เป็นหัวโบราณนิดนึงในลักษณะของการที่แบบอนุรักษ์นิยมนิดนึงนะคะเป็นคนที่แบบแต่ก็จริงใจนะถ้ารักใครเราก็รักจริงนะคะ เนาะแล้วก็ บางครั้งอาจจะมีความขี้อายอยู่ในตัวไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะแต่เป็นคนที่มีความ โรแมนติกมันก็ ขอโทษนะคะถ้ามีเสียงรบกวนบ้าง เอาล่ะชาวปีฉลูนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเราอาจจะอนุรักษ์นิยมนิดนึงนะคะแต่ก็เป็นคนที่ทนุถนอมมีเหตุผล นะแต่เราเป็นคนที่มีความอดทนต่องานหนักเป็นคนที่มีพละกำลังนะคะ เหมือนคนที่เกิดปีวัวนะ ปี64นะคะ ภาพรวมของปี64เนื่องจากเราเป็นคนที่อดทนนะคะ เราต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ด้วยอีกนะคะทำให้เรามีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดนั้นแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่แบบรู้จักไตร่ตรองมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตนะคะหรืออาจจะถ้ามันพลาดพลั้งก็อาจจะพลาดแค่ นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะคะอาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แต่หมอโบมองว่าในปี64นะคะตัวเราเองอาจจะมีความรัดกุมขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนานาได้ดีเป็นที่สุดเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะช่วงการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นกับคุณมั้งแต่ปี63อะไรอะไรมันก็ก้าวเดินหน้ามาอย่างเป็นจังหวะที่ดีบางคนชีวิตพลิกผันนะคะมากเท่าทวีคูณเลยทีเดียวแล้วก็ยังต่อเนื่องมาจนถึงปี64ด้วยนะคะคุณจะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะคะ energy ของเราอะ คือ ปีนี้ไพ่ประจำตัวของคุณคือ9เหรียญนะคะคือความสุขความสะดวกสบายทางด้านแบบวัตถุแล้วก็ด้านจิตใจนะคะบวกกับอะไรคะการประสบความสำเร็จมาในอดีตนะคะมีโชคช่วยนะคะแล้วก็มีความแบบคือโชคขึ้นน่ะ เป็นช่วงที่ดวงเรามีตั้งแต่ปี63แล้วก็พัฒนาราบรื่นมาไม่ว่าจะเป็นการงานใดๆก็ตามนะคะธุรกิจการงานคือมันขยับขยายมันราบรื่นมันประสบความสำเร็จมามันเลยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยคือมีความสุขนะคะเป็น energy ของ9ถ้วย แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหมอโบมองเห็นว่า8เหรียญคือการพัฒนาศักยภาพหรือว่าการดำเนินศักยภาพตัวเองไปในทิศทางที่มันเป็น positive outlook มากขึ้นนะคะมากถึงมากเลยทีเดียวแต่หมอโบมองว่าบางท่านกำลังอาจจะจบบางอย่างจบโครงการจบโปรเจกต์แล้วก็เริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะในช่วง อาจจะเป็นช่วงต้นปีเราอาจจะมีการแบบบางคนจบความสัมพันธ์ที่มัน unhealthy หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้หรือบางคนอาจจะจบเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะคดีความกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยมานะแต่เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นการที่เราแบบ อาจจะไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจจะต้องได้จบหรือว่าสูญเสียอะไรไปแต่ไม่เป็นไรค่ะสิ่งนั้น มันจะผ่านพ้นไปนะสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็น8เหรียญนะคะพลังงานของ8เหรียญคือสิ่งที่ดีงามหนึ่งแหละ นอกจากโอกาสจะวิ่งเข้ามาหาเรานะคะคุณจะเห็นว่ามี10เหรียญ9เหรียญ8เหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ7 8เอ้ยไม่ใช่8 9 10เรียงกันในลักษณะของ10เหรียญคือความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามา6เหรียญการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะส่งเสริมต่างๆนานา นะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องแบบใช้ความสามารถนะคะแล้วก็รักษาศักยภาพในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ คุณอาจจะกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะต้องใช้เวลาแล้วก็ความสามารถอย่างเต็มที่ซึ่งมันจะประสบความสำเร็จนะคะในปีทั้งปีของปี64ของคุณไม่ว่าใครจะขยับขยายนะคะขยับขยายหรือว่า ขยายสาขาหรือเพิ่มผลิตผลในการทำงานเพิ่มศักยภาพในการทำงานนะคะหรือสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อาจจะไม่มีใครทำแทนได้อย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะต้องแบบเพ่งโฟกัสไปที่งานซะส่วนใหญ่แต่เป็นช่วงเวลาที่เราจะก่อร่างสร้างตัวนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะจะเห็นได้ว่าผลที่มันจะมีผลดีเกิดขึ้นในจุดอนาคตของคุณเป็น10เหรียญการได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าการที่แบบ เราทำอะไรมาแล้วเรานั่งรอนั่งรับความสำเร็จนะคะแต่ในปีนี้คุณจะใส่ passion เข้าไปในเรื่องของการทำงานนะคะคุณจะมีไฟมีแรงในการทำงานฮึดสู้ฮึดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะทำงานหนักหน่อยแต่การที่คุณทำงานหนักคุณก็รู้ตัวอยู่ว่าผลมันดีขนาดไหนผลมันดีแค่ไหนนะคะถ้าใครที่ประสบในลักษณะของ คดีความนะคะคดีความกฎหมาย อะไรต่างๆนานาเอกสารสัญญาอาจจะหมดอายุก็ได้นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่า จบได้นะคะหรือว่ามาถึงจุดที่จะต้องจบในเรื่องของเรื่องราวการหย่าร้างบางท่านหรือ เราอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างเพราะมีความลับ บางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยนะคะเรื่องนี้อาจจะจบขึ้นได้อาจจะจบลงได้นะคะถ้ามีประเด็นมาก่อนหน้านี้นะ ทีนี้ เรามาดูนะคะงานนี้ เป็นช่วงเวลาที่ราบรื่นมากนะคะราบรื่น <laughs> ราบรื่นสำหรับคุณมากๆนะซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกคุณว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะ Achievement นะคะประสบความสำเร็จแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไปในทิศทางที่ดีนะคะในปีนี้ เนาะแล้วก็ให้คุณรักษา ในลักษณะบำรุงทำนุบำรุงรักษาคุณงามความดีในปีนี้เราอาจจะได้ไปช่วยเหลือใครหรืออาจจะมีใครสักคนมาช่วยเหลือเราในลักษณะของการเงินคุณจะปลอดภัยคุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินได้นะคะหรือบางคนอาจจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะอยากสร้างบ้านหรือว่าอยากที่จะงกหรือว่าอยากที่จะ รู้จักใช้เงินมากขึ้นนะคะในปีนี้เราอาจจะมีเยอะมากแต่เราอาจจะต้องเก็บด้วยนะคะไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยแต่หมอโบมองว่าคุณจะเห็นคุณค่าของการใช้เงินเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับบางท่าน เอาแหละ ถ้าเป็นในลักษณะของ การเรียนนะคะเป็นช่วงเวลาดีมากๆบางคนอาจจะได้ไปลงเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มศักยภาพนะคะความรู้ความสามารถของคุณที่จะแบบต่อยอดให้เราได้อีกนะคะท่านน้องๆนักศึกษาการเรียนก็ถือว่าประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะแล้วก็ การงานนะคะใครที่ทำงานอยู่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้บรรลุหรือว่าบรรจุตำแหน่งงานได้นะคะ มีเป้าหมายอะไรบางอย่างคุณมี mindset ของคุณอยู่คุณจะทำได้สำเร็จนะคะในปี64นะคะเพราะมันอาจจะเริ่มพัฒนาทุกอย่างพลิกชีวิตเรามาตั้งแต่ปี63แล้วนะคะถ้าปี63นะคะเรายังไม่ได้จบเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆต้นปี64หมอโบมองว่าคุณจะได้จบนะคะจบอะไรที่มันไม่ดีนะคะเนี่ย หรือว่าเป็น toxic relationship หรือใครสักคนที่นินทาว่าร้ายคอยทำอะไรลับหลังคุณ ขโมยผลงานคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รู้ความจริงแม้แต่กระทั่งการที่แบบ อะไรที่มันแบบไม่ยุติธรรมกับเรา เราจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ นะ ทีนี้ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ ความรักถ้าใครที่พัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่อาจจะมีเกณฑ์มั่นหมายหรือว่าถึงขั้นแต่งงานได้นะคะในปี 64 นะ ส่วนคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามา คนคนนั้นน่าจะเป็นชาวธาตุไฟหรือธาตุน้ำนะคะ ที่มีเคมีตรงกันนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งคนเก่าของคุณอาจจะย้อนกลับมาก็ได้ในปี 64 นะ เพราะมันมี2เหรียญอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์ใดที่มันเป็น toxic ใครทำอะไรลับหลังคุณ หรือว่ามีการแทงข้างหลังกันเกิดขึ้น สิ่งนั้นเราจะได้รู้ความจริง เราจะได้รับความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินที่ถูกโกง หรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะ มันจะแบบถูกแก้ไขนะคะ ในปี 64 เราอาจจะจบได้ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่มัน unrequited love ความรักที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำถึงมีความรักแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะมีความรักนี้ตลอดไปได้อะมันเหนื่อย มันเจ็บแล้วเจ็บอีกอย่างนี้ก็ได้ หรือมันมาถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจบนะคะ ถ้ามันไม่สามารถที่จะ เป็นไปได้ คุณอาจจะมองเห็นแล้วแหละความเป็นไปได้มันไม่มีกับคนที่พยายามแล้วมันไม่สามารถ เราอาจจะจบได้นะคะในปี 64 นะ ทีนี้เรามาดูว่า ขอ คำแนะนำนะคะจาก Heart Oracle 3 ใบ Listen นะคะ อาจจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในลักษณะของไกด์ไลน์หรือว่ามาให้คำแนะนำในชีวิตเรา เราอาจจะต้องฟังเขาหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่บางท่านอาจจะเยียวยาจิตใจนะคะ ฮิวเรื่องราว ฮิวสถานการณ์บางอย่าง แต่หมอโบมองว่าถ้าใครที่ป่วยอยู่สุขภาพไม่ดีนะ คุณจะหายป่วยได้ในปี 64 แล้วก็เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด อาจจะเป็นช่วงที่ healing นะคะ Third Eye จักระจักระที่ 6 กับจักระที่ 7 จะสำคัญกับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ในปี 2564 ถ้าคุณทำความสะอาดจักระที่ 6 และก็ 7 ได้ คุณจะสามารถใช้ชีวิตแบบ ราบรื่นได้ มันเป็นเหมือนตัวช่วยอะไรบางอย่างนะคะ เป็นศักยภาพของคุณภายใน ถ้าใครที่ manifest ความสำเร็จอยู่จะเป็นปีที่ดีมากๆ ถ้าคุณพยายามที่จะเรียนรู้ในลักษณะของจักระ คุณอาจจะทำความสะอาดจักระที่ 6 แล้วก็จักระที่ 7 พยายามเปิดตาที่ 3 อยู่อาจจะทำได้สำเร็จนะคะในปี 64 นะ คุณสามารถเสิร์ชได้ที่ Google นะคะ เอาแหละแต่แนวโน้มทั้งหมดทั้งมวลนะคะของคนที่เกิดปีฉลูนะจะเป็นปีทองอีกหนึ่งปีโดยในลักษณะของ การเงินนะคะหรือว่าการงานที่เราอาจจะเป็นช่วงที่ต้องกอบโกยต่อเนื่องนะคะโกยต่อเนื่องนั่นเองนะคะคุณจะเห็น10เหรียญเกิดขึ้น นะคะของคุณปี64การเงินมาเต็มนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินได้รับมรดก ไม่มีโชคลาภนะแต่ได้รับมรดกหรือว่าได้รับอสังหาริมทรัพย์อะไรไปอย่างเงี้ย ช่วงความรักจะเป็นช่วงที่โรแมนต์มากนะคะ ความรักจะดีมากๆเลยนะแต่ถ้ามันเป็นความรักที่ไม่สามารถเป็นไปได้มันต้อง surrender มันต้องยอมจำนนนะคะต้องจบนะ Listen to your intuition นะคะ listen ภายในของคุณพลังงานจักระของคุณถ้าคุณทำความสะอาดจักระที่6แล้วก็จักระที่7นะคะมันจะมีเหมือน spiritual ของคุณไกด์ไลน์อะไรบางอย่างให้คุณนำทางคุณนะคะในปี64นะคะไพ่เลยบอกว่าให้คุณฟังเสียงกระซิบภายในของคุณด้วย Meditation bring answer นะคะการทำความสะอาดจักระทั้ง6และก็จักระที่7นะคะ6กับ7ถ้าคุณสามารถที่จะ meditation หรือว่าทำความ บางคนอาจจะไม่ใช่สายนี้บางคนอาจจะไปทำบุญหรือว่านั่งสมาธิแต่ถ้าคุณฝึกที่จะนั่งสมาธิมันจะเป็นอะไรที่ดีมากการที่คุณนั่งสมาธินะคะสมาธิของคุณจะ bring นะคะจะนำคำตอบที่คุณต้องการนะคะมาในชีวิตคุณนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการคุณรู้ไหมว่า your spirit ของคุณนะคะพยายามที่จะปกป้อง protection คุณอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณต้องการคำตอบจากเขานะคะให้คุณนั่งสมาธิแล้วคุณจะพบกับคำตอบนั้นนะคะอย่างที่บอกอ่ะมันสัมพันธ์กันนะคะ เอาล่ะหมอบอกว่าในปี64นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณเดี๋ยวจะบอกว่าช่วงไหนเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ช่วงเวลาของคุณที่ดีมากๆเริ่มตั้งแต่เดือนมกราไปเลยการเงินมานะคะ เดือนมกราคม แล้วก็ มก ราเสร็จปุ๊บก็มาเป็นเดือน นะคะ เมษานะคะมกราเมษาจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ มกรากับเมษาเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะคะในเรื่องของ การพัฒนาศักยภาพหรือเรื่องของความสำเร็จนะคะอาจจะเห็นชัดเจนตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะ ส่วนวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ วันอาทิตย์ 1 2 3วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เป็นวันที่ดีมากๆสำหรับคุณนะคะปีฉลูในปี2564นะคะเอาล่ะยังไงหมอโบก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาประสบความสำเร็จนะคะชีวิตเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยแต่ถึงยังไงคุณต้องใช้ชีวิตแบบมีสตินะคะเพราะว่าดวงคนเราอ่ะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะเอาล่ะถ้าคุณเชื่อนะคะเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเองแล้วก็ศักยภาพของตัวเองนะคะว่าคุณมาถูกทางแล้วอ่ะปี64คุณมาถูกทางแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ขยับขยายพัฒนารุ่งเรืองความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันแล้วง่ายดายนะคะเกิดมาตั้งแต่ปี63แล้วปี64มันจะยังอยู่กับคุณความโชคดีนี้นะคะก็ขอให้คุณนะคะกอบโกยแล้วก็ใช้ช่วงเวลานี้ที่จะทำมันให้ดีที่สุดถ้าคุณทำอะไรอยู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปี64นะคะสวัสดีค่ะ